สวัสดีค่ะครูเชมมันฮาวสวัสดีผู้ปกครองและสวัสดีนักเรียนชั้นอนุบาลหนึ่งทุกคนเลยนะคะ วันนี้ค่ะเจอกับเราซื้อมีน่าอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้ค่ะเราซื้อมีคำศัพท์น่ารู้มาฝากนักเรียนนะคะ มีทั้งหมด 2 คำนั่นเองค่ะนักเรียนคะ2คำนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราซื้อก่อนที่จะไปเริ่มเรียนคำศัพท์วันนี้กันนะคะ นักเรียนมาดู เดี๋ยวเราซื้อจะทบทวนคำศัพท์ของครั้งที่แล้วก่อนนะคะ นักเรียนยังจำได้ไหมคะว่าคำศัพท์ครั้งที่แล้วเนี่ยนักเรียนได้เรียนคำว่าอะไรไปบ้างคะ มีคนจำได้ด้วยนะคะคำว่าอะไรคะนักเรียนคะ ดูจากรูปค่ะ รูปของอะไรคะ รูปของมดใช่แล้วค่ะ มดนะคะ ภาษาจีนออกเสียงว่าอะไรนะคะ หมาอี หมาอีหมาอีแปลว่าอะไรนะคะ แปลว่ามดใช่แล้วค่ะ นักเรียนออกเสียงตามเรานิดนึงนะคะหมาอี เก่งมากค่ะเหินป้างอีกคำหนึ่งละค่ะที่เราได้เรียนรู้กันไปในครั้งที่แล้วค่ะ ดูจากรูปค่ะนักเรียนคะ รูปของแมวใช่แล้วค่ะ แมวนะคะ ภาษาจีนออกเสียงว่าแมว แมว แมวแปลว่าแมวนั่นเองนะคะ นักเรียนออกเสียงตามหลอซื้อนะคะแมว เก่งมากค่ะนักเรียนคะเหินป้างที่นี่ค่ะจุดประสงค์ของการเรียนในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนนะคะได้ ปฏิบัติตามคำสั่งและคำขอร้องง่ายๆนะคะ และให้นักเรียนได้ฝึกออกเสียงคำศัพท์ตามหลักการออกเสียงนั่นเองนะคะ ทีนี้ค่ะ วันนี้คำศัพท์ที่เราซื้อมาฝากนักเรียนนะคะ จะมีทั้งหมด 2 คำนั่นเองนะคะจะเป็นคำนี้ค่ะ นักเรียนดูจากรูปค่ะ เป็นรูปอะไรคะ รูปของผู้ชายใช่แล้วค่ะ รูปของผู้ชายนะคะ ภาษาจีนนะคะคำว่าผู้ชายออกเสียงแบบนี้ค่ะ หนาน ตามตัวอักษรจีนที่ขึ้นด้านหน้าเราซื้อนะคะ หนาน หนานแปลว่าผู้ชายนั่นเองนะคะ นักเรียนค่ะ นักเรียนออกเสียงตามเราซื้อนะคะ หนาน หนาน หนานแปลว่า ผู้ชายนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ถ้ามีผู้ชายแล้วก็ต้องมีผู้หญิงใช่แล้วค่ะ รูปนี้ก็จะเป็นรูปของผู้หญิงนั่นเองนะคะคำว่าผู้หญิงนะคะ ภาษาจีนออกเสียงว่าหนุ่ย หนุ่ย หนุ่ยแปลว่าผู้หญิงนั่นเองนะคะ ตามตัวอักษรจีนที่ขึ้นด้านหน้าเราชื่อนะคะหนุ่ย หนุ่ยแปลว่าผู้หญิงนะคะ เดี๋ยวนักเรียนออกเสียงตามเราซื้อนิดนึงนะคะ ตั้งแต่คำว่าหนาน หนานแปลว่าอะไรนะคะ แปลว่าผู้ชายนั่นเองนะคะ นักเรียนออกเสียงตามเราชื่อค่ะ หนาน อีกครั้งหนึ่งค่ะจะช่วยเปลี่ยน หนาน เก่งมากค่ะนักเรียนคะ非常好ทีนี้ค่ะ อีกคำหนึ่งค่ะก็คือคำว่า女女นักเรียนออกเสียงตามหลอซื้อนะคะก็หลัวตุ้ยเสี่ย女เยี่ยมมากค่ะนักเรียนคะทีนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาลองทายคำศัพท์กันดูนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นรูปนะคะ ขึ้นรูปนะคะ รูปนี้ค่ะ ด้านนี้เป็นเด็กเป็นผู้หญิงนะคะ และด้านนี้เป็นผู้ชายนั่นเองนะคะ จะตรงกับคำศัพท์คำไหนคะ รูปสองรูปนี้นะคะ ตรงกับคำศัพท์คำไหนนะคะ ที่ขึ้นด้านข้างของเราซื้อนะคะ คำศัพท์คำไหนคะ คำศัพท์คำว่า ถ้าด้านนี้คือคำว่า女女ที่แปลว่าผู้หญิงนะคะ ส่วนด้านนี้คือคำว่าอะไรนะคะ หนานหนานแปลว่าผู้ชายนั่นเองค่ะนักเรียนคะทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราซื้อจะขึ้นให้แค่รูปเดียวเท่านั้นค่ะ รูปเดียวนะคะ รูปฝั่งด้านนี้ค่ะ รูปฝั่งด้านนี้ค่ะนักเรียนค่ะ เป็นรูปของ ผู้หญิงนะคะ รูปของผู้หญิงนะคะคำศัพท์นี้ให้เลือกสองคำค่ะ ฝั่งด้านนี้นะคะคำศัพท์ค่ะ ฝั่งด้านนี้นะคะ มีรูปที่เป็นรูปผู้หญิง และฝั่งด้านนี้มีคำศัพท์สองคำนะคะคำไหนที่แปลว่าผู้หญิงคะนักเรียนคะ คำด้านบนใช่แล้วค่ะ女女แปลว่าผู้หญิงนั่นเองค่ะนักเรียนคะเก่งมากๆเลยค่ะ ทีนี้นะคะ เราซื้อจะให้นักเรียนได้ออกเสียงคำศัพท์ค่ะ แต่นักเรียนออกเสียง คำศัพท์คำว่าหนีและหนานเนี่ยเป็นเพศของตัวเองนั่นเองนะคะ ถ้านักเรียนเป็นผู้หญิง นักเรียนก็พูดคำว่าหนีผู้หญิงนะคะ ถ้านักเรียนเป็นเด็กผู้ชาย นักเรียนก็พูดว่าหนานผู้ชายนั่นเองค่ะนักเรียนคะทีนี้นักเรียนอย่าลืมนะคะ ว่าเวลาอัดคลิปต้องพูดแบบนี้ก่อนค่ะ你好老师我叫ตามด้วยชื่อเล่นของตัวเองและพูดคำศัพท์ ด้วยเพศของตัวเองได้เลยนะคะทีนี้ค่ะนักเรียนพอพูดเสร็จแล้วนักเรียนก็พูดว่าเซี่ยเซี่ยเหล่าชื่อหรือว่า จ้าเจียเหล่าชื่อแบบนี้ก็ได้นะคะสำหรับวันนี้ค่ะนักเรียนก็ได้เรียนรู้คำศัพท์2คำไปนะคะ แล้วก็นักเรียนอย่าลืมอัดคลิปส่งให้เราซื้อในไลน์ส่วนตัวนะคะสำหรับวันนี้จ้าเจียนค่ะ